สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนจอ Huawei Honor Play นะคะ ว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยคุณภาพของจอเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่คือจอที่เปลี่ยนไปนะคะ นี่นะคะ ของลูกค้านะคะ จอแตกทัชสกรีนไม่ได้แล้วก็สีของภาพเนี่ยเพี้ยนไปเลยนะคะ ดูกันว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะค่อนข้างที่จะเนียนเลยนะคะ นี่นะคะ มีติดฟิล์มกระจกให้ด้วยนะคะ จะแถมฟิล์มกระจกให้ทุกรุ่นเลยนะคะ ขั้นแรกเราจะมาดูความสว่างของหน้าจอนะคะ ว่าถ้าปรับความสว่างให้ต่ำที่สุดกับสูงที่สุดเนี่ยเป็นยังไงนะคะ อันนี้แสงสว่างสูงที่สุดนะคะ ต่อไปแสงสว่างต่ำที่สุดนะคะ สามารถเพิ่มแสงลดแสงได้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็มาดูที่ทัชสกรีนบ้างนะคะ ว่าทัชสกรีนได้ไหม หลังจากเปลี่ยนจอไปนะคะ แล้วก็วาดไปให้ทั่วหน้าจอเลยนะคะ นี่นะคะ ทัชสกรีนได้นะคะ ปุ่มเมนู ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มเมนู ปุ่มโฮมกดได้นะคะ ต่อไปเรามาดูสีจอกันบ้างนะคะ นี่นะคะ สีจอ สีจอไม่มีดีพิเซลไม่ขึ้นเส้นนะคะ นี่นะคะ คุณภาพสีจอก็ตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ หน้าจอลื่นไหลไม่มีกระตุกนะคะ ดูคลิปดูวิดีโอได้นะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากเปลี่ยนหน้าจอก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ